เป็นทีมที่ค่อนข้างแบบมีศักยภาพค่อนข้างสูงทั้งสำรองและตัวจริงครับ
ชลบุรีมีตัวผู้เล่นทีมชาติเยอะแล้วก็มีตัวผู้เล่นที่ที่มีคุณภาพแทบจะทุกตำแหน่ง
ทุกครั้งที่เจอกันนะพี่เจอกับชลบุรีอึดอัดหรือเล่นด้วยยากพอสมควรอะไรเงี้ย
แน่นอนครับมันเป็นอะไรที่ที่สุดยอดสำหรับสำหรับนักบอลทุกคนนะครับเมื่อได้ มีแมตช์ใหญ่ๆแล้วก็คนดูเต็มสนาม